สาม สอง หนึ่ง Hello, what's up everybody? วันนี้เราก็มาพบกับช่องเล่นใหญ่เวอร์ episode สองอีกเช่นเคยนะครับ จากวันที่วันก่อนที่เรารีวิวตัวข้างหลังนะครับ อันนั้นใน episode แรกนะครับ เป็นตัวไอ้ <coughs> Scout Trooper with Speeder Bike นะครับ จากซีรีส์ Mandalorian ไม่รู้ผมจะพูดถูกหรือเปล่านะครับ ซีรีส์นี้ผมไม่ค่อยได้ คือยังไม่ได้ดูเลยนะครับ แต่ว่ามันมีของเล่นออกมา ก็ลองซื้อมานะครับ แบบตั้งโชว์ดูมารีวิวมารีวิวมาตั้งโชว์ดูนะครับ จริงๆไม่ เรื่อง Star Wars นะครับ ผมจะส่วนใหญ่ผมจะสะสมพวกที่เป็นเจไดมากกว่านะครับ ส่วนใหญ่จะจะเน้นเรื่องเน้นเน้นไอ้ที่เป็นภาค The Movie นะครับ The Series เนี่ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักคือยังไม่ได้ดูเลยอะนะครับ คือมันจะมีไอ้ตัวเนี้ยที่เพิ่งออกมานะครับ แล้วก็จะมีอีก วันนี้ได้ตัวใหม่มานะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นถือปืนกลนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ ตัวนั้นจะเป็นเป็นตัวสีออกฟ้าๆหน่อยนะครับ ตัวละครในในซีรีส์อันเนี้ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นเขาบอก ผมก็ยังไม่ได้เริ่มดูเลยเลยไม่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 มีความรู้เลยว่าใครเป็นใครนะครับ ตอนนี้ก็กำลังฟังพวกคลิป spoil อยู่ <laughs> ก่อนที่จะไป ก่อนที่จะไปเริ่มดูนะครับ วันนี้เราก็ได้ตัวนี้มานะครับ เป็น Mandalorian and the Child นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวโยดาตอนเด็กนะครับ อันนี้เป็น Deluxe Version ผมได้มาเป็นมือสองนะครับ ตัวเนี้ยออกมาประมาณเดือนที่แล้วสักพักแล้วนะครับ รู้สึกว่าเหมือนถ้าเป็นเวอร์ชันธรรมดามันจะเป็นอีกอีกเกาะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจนะนะครับ อันเนี้ยผมเปิดดูแล้วของเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้เราก็เปิดฝามาก็จะก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ของเยอะพอสมควรเลย ก่อนหน้านี้ผมเคยซื้อไอ้ตัวที่เป็นปืนกลมาแต่ขายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรอ รอ เก็บอีกทีหนึ่งนะครับ รอคนมาขายแล้วก็คงจะซื้อมารีวิวอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันมีอะไรมั่ง คือทำไมโยดามันให้มาเยอะมากเลย มีมีโยดาทั้งสองตัว เดี๋ยวเรามาดูไอ้อันนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเกาะไหล อันนี้เป็นปืนสั้น อันนี้ก็พวกอ c เซสซอรี่อะไรก็ไม่รู้ นะครับอันนี้มือเปลี่ยน อันนี้เป็นมีด อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบ ไอ้ไฟ ที่ติดตรง jetpack อะนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร เหมือนเป็นควันอะไรสักอย่างอะนะครับ ก็ประมาณนี้ มีถ่านมาให้ด้วย เปลี่ยนกับอะไรอะ ใส่กับอะไรถ่านอะ คือเปิดไฟได้เหรอ หรือไง เดี๋ยวนะ มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย คืออะไรวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูตัว figure ก่อน อ่าอันนี้ตัว figure คือมีบางคนอ่ะเขาทำ custom เขาเอาไอ้เขาถอดชุดออกหมดเลย แล้วเขาเอาไอ้ตัว ที่เป็น ข้างในเนี่ยออก นะครับ พอเอาออกปุ๊บแล้วก็เอาเอาเกาะอะไรมาใส่เหมือนเดิม มัน มันก็ทำให้เขา เขาขยับขาได้มากยิ่งขึ้น ขยับแขนได้มากยิ่งขึ้น คือมันเหมือนเป็นมันเป็นซับในอ่ะอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ บางคนก็ ทำ custom อ่ะ นะครับ ถอดออกหมดเลยอ่ะ แล้วก็เอาไอ้ซับในออก นะครับ เหมือนไอ้เนี่ย เหมือนไอ้โบบาเฟตอ่ะ คือผมกำลังดูอยู่ว่าไอ้พวกไอ้ตัวโบบาเฟตเจงโกเจงโกฟิตเนี่ยมันมัน เห็นเขาบอกว่ามาจาก มาจากเผ่าเดียวกัน เผ่าแมนโดอ่ะเขาเรียก นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ชื่อแมนดาโลเรียน คือก็ไม่ค่อยรู้นะว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง นี่มีแถมโยด้า มาให้ มีแถมแบบ แบบนี้มาให้ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่ง แบบนี้ทำอะไรไม่ได้เลย หมุนหมุนคอได้อย่างเดียว แล้วก็มีปืน เป็นปืนยาว นะครับ ไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเขาก็จะมีแบบนี้มาให้ คือเหมือนเป็น ยานอวกาศของโยดา อันนี้ก็มีโยดามาให้อีกตัวหนึ่ง คือมาให้แบบเนี้ย หมุนหมุนคอได้อย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้เป็นฝาปิด คือเอาไว้หลบหรือไง นะครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้ เหมือนเป็น ไม่ใช่ ไม่รู้มันคืออะไร คงจะ เกี่ยวกับไอโยดาเนี่ยแหละ คล้ายๆยานอวกาศอะไรสักอย่าง เปิด เปิดประตูได้ด้วย ไม่รู้เหมือนกันเอาไว้ทำอะไร อันนี้ เห็นในคลิปใน YouTube เขาบอกว่าเป็นแร่ คืออันเนี้ย ในในหนังนะฮะ เป็นแร่ที่อยู่ใต้ดินของดาวแมนโด เอาไว้แบบ ทำเกราะ เนี่ยนะครับ เป็นเกราะที่สร้างมา เพื่อให้ทนต่อการแบบโดนโจมตียิงเลเซอร์ lightsaber อะไรเงี้ย ยิงไม่เข้า เนี่ย ก่อไอ้พวกเนี้ย ในหนังนะ อันนี้ก็จะเป็นโฮโลแกรม เอาไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ นี่มี jetpack อีกนะ มี jetpack อยู่ข้างใต้อยู่เนี่ย นี่ มี jetpack นะครับ แล้วก็มีฐาน มีเสา มีไอพ่น มีตัวหนีบ นะครับ หมดแล้ว จริงๆอ่ะ ถ้าเรื่อง Star Wars นะ ผมไม่ค่อย จะ professional เท่าไหร่ นะครับ จะดู ดูแต่ภาคไอ จะดูแต่ภาค A New Hope ที่เคยดูนะ ภาค A New Hope เอ่อ Empire Strikes Back Return of Jedi แล้วก็ ภาคหนึ่ง สอง สาม นะ ถ้าเป็น A New Hope ก็สี่ Empire Strikes Back ก็ห้า Return of Jedi หก คือดูแค่นั้นแหละ ไอ้หลังจากนั้นน่ะ ไม่ค่อยดู เพราะว่าดูท่าทางไม่ค่อยไม่ค่อยสนุก นะครับ เลยไม่ค่อยรู้ว่า ตัวละคร มาได้ยังไง ไม่ได้ติดตาม ไอ้ซีรีส์นี้ก็ยังไม่ได้ดู นะครับ ไอ้ Hot Toy ทำออกมาก็ Star Wars ก็มีมีแค่ตัวนี้ แล้วก็ตัวข้างหลัง เมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้นะ ขายไปหมดแล้ว เมื่อก่อนเก็บแต่พวกเจได เก็บเริ่มตั้งแต่ตัว ไอ้ที่เป็นลุคสกายวอล์กเกอร์ ที่เป็น เวอร์ชั่นชาวนา สมัยก่อนนี่รู้สึกราคาจะประมาณ แปดเก้าพันเองมั้ง เดี๋ยวนี้ราคาหมื่น หมื่นนิดๆ แล้วก็ไปเก็บฮันโซโล เก็บชิวาก้า เก็บโอบิวันเคโนบีตอนแก่ โหเดี๋ยวนี้ขายหมดแล้ว พอจะมาเก็บอีกทีเนี่ย ราคาแบบ โอ้โห ขึ้นไปแบบ ทำใจไม่ได้ จะซื้อมาอีกทีก็ จะซื้อดีไม่ซื้อดีวะ อะไรเงี้ย นะครับ ก็ค่อยๆเก็บไปทีละตัว เอาซื้อตัวใหม่ก่อน ซื้อตัวที่แบบมันมันออกมาใหม่ก่อน แล้วค่อยตามเก็บไปตัวเก่าๆนะครับ ประมาณนี้ คือ Hot Toy เนี่ย คือบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก นะครับ Hot Toy ก็เป็นโมเดลที่ ขนาดหนึ่งต่อหก นะครับ ทำ ทำออกมาไม่เยอะบางตัวทำออกมาน้อยนะครับเพราะว่าเขา อย่างอย่างพวก หน้าคนน่ะเขาก็ใช้เวลาปั้นในการ คือใช้เวลาปั้นค่อนข้าง นานนะครับทำออกบางตัวทำออกมาไม่เยอะ สมมติว่าเอ่อ ทำออกมาหนึ่งร้อยห้าสิบตัวอะไรเงี้ยพอพอซื้อแล้วก็พอหมดแล้วก็หมด นะครับ เพราะฉะนั้นมันเลย บางทีราคามันก็พอคนต้องการ ต้องการเยอะราคามันก็ขึ้น นะครับ ความต้องการมันก็ มากขึ้นราคามันก็อัพขึ้นนะครับ แถมพอ บางตัวออกมาแล้วปุ๊บ อีก อีก อีกประมาณ สามถึงสี่ ปีถัดมานี่ ก็มีการ reproduct ออกมาอีก นะครับ ก็คงเขาก็คงจะอยากได้ตังค์เนาะ คือไม่รู้จะทำตัวไหนออกมาก็ re ตัวเก่าออกมานะครับ ก็ Hot Toy ก็จะเป็น โมเดลที่มีขนาดหนึ่งต่อหก นะครับ จะเป็นโมเดลที่แบบจำลองมาจากตัวละครในหนังนะครับ ก็จะมี Star Wars มีพวก Marvel ฝั่งค่าย Marvel ฝั่งค่าย ดี ซี เอ่อ มีอะไรอ่ะ คือตัวละครอ่ะจากหนังอ่ะ อย่างเช่น Star Wars Lord of the Ring นะครับ จากหนังอื่นๆนะครับ อย่างเช่น Terminator The Matrix อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หนังเก่าๆก็จะมีพวก ที่ผมไม่ค่อยได้ดู อินเดียนาโจนอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อ ชาลีแชปปิน มิสเตอร์บีน นะครับ คือส่วนใหญ่ก็จะปั้น หน้าหน้าที่ปั้นออกมาเนี่ยก็ จะได้รับการยินยอมจากเจ้าตัว เจ้าตัว ที่เป็นคนคนจริงอะนะ ถ้าไม่ได้รับการยินยอม ก็ดูจากรูปแล้วก็ปั้นเอา นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ได้รับการยินยอม นะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันต้องไปซื้อลิขสิทธิ์ นะครับ บางคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก ที่ผมพูดนี่คือตามประสบการณ์ที่เล่นมาเกือบ โอ้น่าจะกี่น่าจะเกือบสิบปีได้ แล้วก็ฟังคลิปใน YouTube มาอย่างเงี้ย นะครับ ก็ประมาณนี้ ไอ้ jetpack นี้ก็ไม่รู้จะติดยังไงไม่รู้ติดยังไงเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไป จริงๆไม่ติดอ่ะผมว่าน่าจะดูโอเคกว่านะ อ๋อมันเป็นแม่เหล็ก นี่ มันเป็นแม่เหล็ก อ๋อมันมันติดติดคือไม่ต้อง คือเอาผ้าคลุมลงมาแล้วก็ติดได้เลย ถ้าแบบเอาอย่างเงี้ย ติดอย่างเงี้ยแล้วก็เอาผ้าคลุมลงมา มันจะดูแบบยังไงแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะ เออก็ดีเป็นแม่เหล็กก็ดีอย่าง ไอ ของโบบาเฟตอ่ะ มันต้องแบบเป็นเกี่ยวอ่ะ เกี่ยวกับเหมือนเป็นตะขอเขาอยู่ข้างหลังอ่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำเป็นแม่เหล็กดีกว่าเอออย่างเงี้ย นะครับ ปืนก็ detail ค่อนข้างดีแล้วปืนมันยิงเป็นยิงแสงเลเซอร์หรือไง อืม แบบเป็น sniper อะไรเงี้ยยิงได้ทีละนัดอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวมันจะมี แมนโด ที่เป็นเหมือนกับเป็นผู้หญิงมั้งไม่แน่ใจ กำลังจะออกกำลังจะออกมานะครับ มีมีตัว มีตัวรีวิวออกมาแล้วนะครับ แต่ผมคงไม่เก็บอะดูท่าทางไม่ค่อยสวย นะครับ ก็หมดละ ประมาณนี้ ไอ้นี่ผมยังไม่ได้เอา speeder bike ออกมาเลยนะ ยังไม่ได้เอา speeder bike มาประกอบเลย นะครับยังไม่ค่อยมีเวลาทำงานยุ่งมากเลย นะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม นะครับแล้วก็รบกวนกดกดไลค์กด Subscribe ด้วย นะครับ แล้วก็ เอาไว้มาเจอกันใหม่ในการรีวิว episode ถัดไป นะครับ episode สาม นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมารีวิว นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ซื้อแต่แบบ ตัวเก่าๆ ตัวใหม่ๆไม่ค่อยได้ซื้อเลย ปีนี้ แบบซื้อๆขายๆอ่ะ ไม่ค่อยได้ซื้อแบบตัวใหม่ๆมาเก็บเลย เมื่อก่อนผมมีเยอะมากนะเป็นร้อยอ่ะเดี๋ยวนี้ขาย ขายกินหมด มีตอนนี้มีสิบสิบสิบหกตัวนี้รวมตัวนี้น่าจะสิบเจ็ดสิบเจ็ดตัว นะฮะ รวมตัวนี้นะสิบเจ็ดตัวแล้ว นะครับ หวังว่าคงไม่ต้องขายนะ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชม นะครับเรา ไว้มาเจอกันใหม่แล้วกัน นะครับวันนี้ก็ไปก่อน นะครับบ๊ายบาย